เรื่องนี้กูไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แล้วกูก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่ามันด้วย แต่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆ คืนนี้มันกลับขึ้นมาในหัวแบบชัดเจน เหมือนเพิ่งเกิดมาเมื่อวาน นี่คือเรื่องของห้องนึง ห้องสุดท้ายข้างบันได ที่กูเคยอยู่เมื่อตอนปีสอง ปีนั้นที่กูต้องย้ายหอ เพราะค่าเช่ามันถูกกว่าครึ่ง หอมันไม่ได้เก่านะ มันแค่เงียบ มันอยู่ในซอยตัน ไม่มีรถผ่าน ตอนที่กูย้ายเข้าไป มีอยู่แค่สี่ห้องที่มีคนอยู่ จากทั้งหมด16ห้อง ห้องกูอยู่สุดทางเดิน ติดบันไดหนีไฟพอดี ทางเดินมันยาว แสงไฟสีขาวขุ่นมันกระพริบช้าๆ บางดวงก็กระพริบอยู่แบบนั้นไม่ยอมตายสักที ที่แปลกคือ ห้องกูอะอยู่ฝั่งที่ไม่มีแดดเข้าเลย ทั้งวันแม่งมืด มันเลยมีความเย็นแปลกๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เย็นแบบแอร์นะ มันเย็นแบบอับๆ เหมือนเราอยู่ใต้ถุนบ้าน คืนแรกที่กูนอน กูก็รู้สึกแปลกๆแล้ว ไม่ใช่ว่ากูได้ยินเสียงอะไรหรอกนะ แต่มึงเคยรู้สึกไหม ที่อยู่ในห้องคนเดียว แต่รู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินผ่านหลังตลอดเวลา พอหันไปก็ไม่มีใคร ห้องก็โล่ง แต่กูก็อยู่อย่างนั้นอยู่เกือบชั่วโมง จนสุดท้ายต้องเปิดไฟนอน อาทิตย์ถัดมา กูได้รู้จักพี่ผู้หญิงที่อยู่ห้องหัวมุมชั้นเดียวกัน พี่เขาก็ไม่ว่าไม่พูดอะไรแค่ยิ้มยิ้มเวลาสวนกัน จนวันนึงเขาถามกูว่า อยู่ห้องสุดท้ายนั้นหรอ กูก็บอกว่าใช่ เขายิ้ม แล้วก็เงียบไปแป๊บนึงก่อนพูดว่า ถ้าจะเปิดหน้าต่าง อย่าลืมปิดให้สนิทก่อนนอนนะ แล้วเขาก็เดินจากไป ซึ่งกูก็งงมากเหมือนกัน เพราะห้องกูไม่มีหน้าต่างที่เปิดได้ มีแค่บานเกล็ดกระจกที่ปิดตายแล้วเท่านั้น วันนั้นกูเลยลองเดินดูรอบๆห้อง ห้องมันเหมือนถูกกั้นไว้ แต่มันไม่เหมือนห้องอื่น หลังตู้เสื้อผ้า กูเจอบานเลื่อนไม้ที่โดนตู้ปิดบังอยู่ มันล็อกจากด้านใน แต่ร่องข้างประตูมีลมรั่วเข้ามา เย็นเหมือนเอามือไปแปะพื้นหินตอนเช้าๆ แล้วมึงคิดดูนะ ถ้าประตูมันล็อกจากด้านใน แล้วคนที่เคยอยู่ก่อนหน้านั้นคือใครล่ะ แล้วเขาออกไปจากทางไหน ตั้งแต่คืนนั้น กูเริ่มได้ยินเสียงตอนตีสอง เสียงเหมือนคนลากของบนพื้นตลอดเวลา เสียงขูดเบาๆ เหมือนเล็บถูกับฝาผนัง แต่มันไม่ได้ต่อเนื่องนะมึง มันเหมือนจะผ่านมาแค่3-4 วินาที แล้วมันก็หายไป คืนที่สาม เสียงมันดังจากหลังตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นกูนั่งอยู่บนเตียง เปิดไฟห้องสว่างหมด แต่มึงรู้ไหม กูแม่งไม่กล้าขยับ ไม่กล้าลุก ไม่กล้าแม้แต่จะพูดอะไรเลย หลังเสียงนั้นเงียบไป กูก็ลุกขึ้นมาเดินไปดู แต่พอเปิดตู้เสื้อผ้า ไอ้บานเลื่อนไม้นั้นมันขยับเองนิดนึง เหมือนมีลมผลัก กูยืนมองอยู่แบบนั้นสักพัก แล้วกูก็ตัดสินใจว่าจะเอาตู้เสื้อผ้ามาดันปิดบานนั้นไว้เหมือนเดิม แล้วหลังจากคืนนั้นกูไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น หลังจากคืนนั้นที่กูดันตู้กลับไปที่เดิม ทุกอย่างก็ดูปกติ กูไม่ฝันร้าย ไม่มีเสียงอะไรอีก จนกูเริ่มคิดว่ามันคงแค่จินตนาการไปเอง จนกระทั่งวันอาทิตย์ ตอนที่กูต้องอยู่คนเดียวทั้งวัน เพราะเพื่อนมันกลับบ้านไปหมดแล้ว กูนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ ไฟธรรมชาติแทบไม่มีเหมือนเดิม ห้องยังมืดๆ อับๆ เหมือนมันไม่ได้อยู่กลางกรุงเทพเลยว่ะ แล้วอยู่ดีๆ ไฟในห้องก็กระพริบ ทีแรกกูก็คิดว่าไฟหลวม เพราะหอนี้แม่งเก่ามาก แต่กูก็ได้ยินเสียงคลิก เสียงเหมือนมีคนหมุนสวิตช์ไฟเบาๆที่ผนังหลังประตู ซึ่งกูอยู่คนเดียว ตอนแรกกูก็คิดว่าอาจเป็นเสียงจากห้องอื่น แต่พอเงียบไปสักพัก เสียงมันมาอีกแล้ว กริ๊ง เหมือนเดิมเลย มาจากตำแหน่งเดิม ตอนนั้นแม่งเงียบมากจนกูได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กูเดินไปที่ประตู ไม่มีอะไร แต่กูเห็นเงาบางๆอยู่ที่หน้าประตู เหมือนคนยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของบานไม้ ไม่เคาะ ไม่พูด ไม่ขยับ แค่ยืนอยู่นิ่งๆ ตอนนั้นกูก็คิดอยู่คำถามเดียว ถ้ามีคนยืนอยู่จริงๆ แล้วมันเข้ามาในชั้นนี้ได้ยังไงวะ ในเมื่อประตูใหญ่หน้าหอมันล็อกตายตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง กูใจสั่นจนต้องออกจากห้อง เดินลงบันได แม่งเงียบทุกชั้น ชั้นล่างไฟปิดหมด ล็อบบี้ไม่มีใคร ประตูหน้ายังล็อก ไม่มีร่องรอยของคนเปิด ไม่มีเสียงกริ่ง ไม่มีคีย์การ์ดสแกนใดๆ กูโทรหาพี่ที่ดูแลหอ แต่เขากลับไม่รับสายกู กูเลยเดินขึ้นห้องมาแบบเร็วที่สุด กูเปิดประตูเข้าไปในห้อง ตอนนั้นแสงเย็นท้ายวันมันลอดผ่านช่องบานเกล็ดเล็กๆ ห้องเงียบ แต่รู้สึกว่าไม่ว่างเปล่า กูกำลังจะเดินไปปิดประตู แล้วเสียงนั้นก็กลับมา ไม่ใช่แค่เสียงคลิกของสวิตช์ แต่เป็นเสียงเปิดประตูไม้ เสียงแบบที่มึงเคยได้ยินเวลาเลื่อนบานไม้เก่าๆ มันช้าๆ ดังครืด เหมือนมีคนพยายามเปิดจากด้านใน กูหันขวับไปที่ตู้เสื้อผ้า มันขยับออกมานิดเดียว กูยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วตัดสินใจเดินไปขยับตู้ไม้ดู หลัง ข้างหลังบานไม้ยังอยู่ แต่ที่เปลี่ยนไปคือมีกระดาษแผ่นนึงสอดอยู่ตรงร่องประตูไม้ เหมือนมีคนดันออกมาจากข้างใน กูยังไม่ทันหยิบมันออกมาโทรศัพท์กูก็ดังขึ้นทันที กูหยิบขึ้นมาไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ หน้าจอขึ้นแค่ว่า ข้างหลังมึง เสียงโทรศัพท์เงียบไปในไม่กี่วินาที แต่ตอนนั้นกูแทบหายใจไม่ออกเลยว่ะ มือแม่งสั่นไปหมดจนกดวางสายไม่ได้ กูเลยเอามือไปแตะบานไม้ช้าๆ มันเย็นมาก เย็นเหมือนน้ำแข็งที่อยู่ในถังแช่มาทั้งคืน แล้วกูก็หยิบกระดาษแผ่นนั้นออกมา ข้อความบนกระดาษมีแค่สองบรรทัด อย่าเปิด ถ้าไม่อยากเจอเหมือนกู กูยืนจ้องมันอยู่นานมาก ในหัวแม่งเต็มไปด้วยคำถาม ใครเป็นคนเขียนวะ มันหมายถึงอะไร เหมือนกู แล้วมันคือใครวะ แต่ในอีกหัว เสียงนึงก็พูดว่า มึงอย่าหาทำ แล้วในตอนที่กูยังลังเล เสียงโทรศัพท์แม่งดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ขึ้นเบอร์ ไม่ขึ้นชื่อ แต่หน้าจอแสดงคำว่า มึงอย่าเปิด ตัวโตเต็มหน้าจอโทรศัพท์ กูตกใจจนเผลอกดรับ แต่แม่งไม่มีเสียงอะไรเลย มีแค่เสียงลมหายใจเบาๆ ช้าๆ เหมือนอยู่ใกล้มาก ใกล้แบบอยู่ข้างหูกูเลย แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเสียงเคาะจากด้านในตู้ เคาะครั้งเดียว แต่แม่งดังชัดมาก เหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างหลังบานไม้นั้น กูไม่กล้าเปิด แต่ก็ทนอยู่เฉยๆไม่ได้ กูเลยถ่ายรูปตู้ส่งไปให้พี่ที่เคยอยู่หอนี้มาก่อน แป๊บนึงพี่เขาโทรกลับมาเสียงเขาสั่นว่า มึงอยู่ห้องไหนวะ บอกกูว่ามึงไม่ได้อยู่ห้องข้างบันไดใช่ไหม กูบอกเขาไปตรงๆ เขาเงียบไป แล้วพูดว่า ไอ้เตี้ย นั่นมันห้องที่แพรวเคยอยู่เว้ย กูถามว่าใครคือแพรววะ พี่เขาเล่าให้ฟังว่า แพรวคือเด็กปีหนึ่งรุ่นน้องเมื่อ3 ปีก่อน ย้ายมาอยู่ห้องนี้ช่วงเปิดเทอม แต่ไม่ถึง2 เดือนก็หายตัวไป คนสุดท้ายที่เห็นแพรวคือเจ้าของหอ เขาบอกว่าเห็นเดินเข้าห้องวันนั้นตอนเย็น แต่หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย ประตูล็อก ไม่มีใครเห็นเดินออกมา เหมือนหายเข้าไปในห้องแบบเฉยๆ เจ้าของหอแจ้งความ ตำรวจมาหลายรอบ แต่ไม่เจอร่องรอยอะไรผิดปกติ สุดท้ายห้องนี้ถูกปิดไว้2 ปี ก่อนจะเปิดให้เช่าใหม่ ซึ่งก็คือกู ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่เขาบอกว่า ตู้เสื้อผ้าไม้นั้นน่ะ เจ้าของหอมันเพิ่งเข้ามาใส่ทีหลังเว้ย เพราะตู้เก่ามันผุ แต่มึงเคยลองเลื่อนดูดีๆหรือยัง มันแนบผนังจริงไหม หรือข้างหลังอาจมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ พอกูได้ยินอย่างนั้น มือกูแม่งเย็นเฉียบเลย ตัดสินใจเลื่อนตู้ มันติดอยู่นิดนึง แต่ก็เลื่อนออก ข้างหลังตู้ไม่ใช่ผนังเรียบๆอย่างที่เราควรจะเป็น แต่เป็นบานประตูไม้เก่าๆที่มีรอยขูดเป็นทางยาว กับคราบแดงคล้ำๆติดอยู่เป็นหย่อมๆ และตรงกลางประตูมีกระจกเล็กๆวงกลมฝังอยู่ สะท้อนเงาหน้ากู แต่ในเงานั้นมีอีกคนนึงยืนอยู่ข้างหลังกู ทั้งๆที่กูนั้นยืนอยู่คนเดียว ภาพมันไวมาก กูแค่กระพริบตาครั้งเดียว ทุกอย่างหายไปหมด กูถอยหลังช้าๆ ตัดสินใจเอาผ้าคลุมตู้ไว้ทั้งใบ แล้วเดินออกจากห้องไปนอนบ้านเพื่อนในคืนนั้น จนทุกวันนี้กูยังเก็บกุญแจห้องนั้นไว้อยู่เลย แต่กูไม่กลับไปเปิดมันอีกเลยนะ ทุกครั้งที่มองตู้เสื้อผ้าไม้ กูก็จะนึกถึงแววตาในกระจกที่แม่งไม่ใช่ของกู ถ้ามึงได้อยู่หอเก่าๆ ถ้ามีตู้ไม้ที่มันดูเก่าเกินไป มึงเคยเลื่อนมันดูหรือยัง บางทีมันอาจไม่ได้ตั้งไว้ตรงนั้นโดยบังเอิญ แต่เพราะมันต้องปิดอะไรไว้ตลอดมา ถ้ามึงชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเงียบก่อนกูจะเล่า แล้วเจอกันวันศุกร์หน้า เวลาเดิม กูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังอีก ขอบคุณ